ข่าวดี อีก 2 เดือนวัวราคาขึ้นแน่นอน สวัสดีครับพี่น้องชาววัว วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกนะครับ อีก 2 เดือนราคาวัวขึ้นแน่นอนครับ เพียงแต่วันนี้นะครับ เราไปหาซื้อวัวผอมๆนะครับ ตัวผู้หรือตัวเมียก็ได้นะครับ เอาส่วนสูงสักประมาณ 130ถึง140 นะครับ ราคาไม่เกิน 10,000 บาท ไปซื้อมานะครับ แล้วก็เอามาเลี้ยงขุนอาหารกับฟางนะครับ ใช้อาหารวันละประมาณ 6 กิโลกรัมต่อนะครับ แล้วก็ฟางอีกวันละครึ่งก้อนนะครับ มีน้ำมีเกลือแร่นะครับ เลี้ยง 2 เดือนนะครับ ให้วัวมันอ้วนนะครับ หมดค่าอาหาร 2 เดือนเนี่ยนะครับ ค่าอาหารค่าฟางเนี่ยประมาณสัก 5,000 บาทนะครับ แล้วอีก 2 เดือนเนี่ยเมื่อวัวอ้วนแล้วเนี่ยเราก็เอาไปขายที่ตลาดนัดนะครับ เราจะได้อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ 20,000 บาทนะครับ เราลงทุนกับค่าวัว 10,000 บาท ค่าอาหาร ค่ายา อีกค่าฟางอีกนะครับ อีก 5,000 บาท รวมเป็น 15,000 นะครับ เราขายได้ 20,000 เนี่ยกำไรหน่อๆเลยนะครับ 5,000 บาท ใช้เวลาเพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้นเอง ไม่ต้องรอให้รัฐบาลช่วย ไม่ต้องเรียกร้องให้ใครต่อใครมาขึ้นราคาให้นะครับ เราเพียงทำแค่นี้นะครับ แค่รู้จักเพิ่มมูลค่าวัวของตัวเองเนี่ยให้มันมีมูลค่าเพิ่มนะครับ แค่นี้เราก็จะสามารถ ขายวัวได้ราคาที่ดีกว่าแล้วนะครับ ที่ผมกล่าวไปข้างต้นนั้นนะครับ ก็เป็นหนึ่งในวิธีในการเพิ่มมูลค่าวัวของเรานะครับ เป็นวิธีที่เหมาะสมกับช่วงเวลาที่ราคาวัวโครงวัวซากถูกๆแบบนี้นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับว่า ในช่วงระยะเวลาที่ วัวโครงวัวซากราคาแพงนะครับ เมื่อประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วนะครับ วัวเนี่ย ประมาณไซส์ประมาณเดียวกันนี่นะครับ ราคาประมาณสัก 30,000 นะครับ เฟรมประมาณสัก 350 กิโลกรัมเนี่ยนะครับ ราคาประมาณ 30,000 แต่ปัจจุบันเนี่ย เหลือแค่ 10,000 ถึง 15,000 นะครับ นั่นหมายความว่าต้นทุนในการซื้อวัวของเราเนี่ยนะครับ ถูกลง 2-3 เท่าเลยทีเดียวนะครับ เงินจำนวนเดียวกันนี่นะครับ ทุนจำนวนเดียวกันนี่นะครับ มันทำให้เราซื้อวัวได้มากขึ้น และเราก็มีโอกาสสร้างกำไรได้มากขึ้น 2-3 เท่าเช่นเดียวกันนะครับ ในการขุนวัวเนื้อแดงระยะสั้นนะครับ ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยก็จะขุนประมาณ2ถึง2เดือน 2 เดือนถึง 2 เดือนครึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะเป็นประมาณ4 เดือนนะครับ กำไรต่อรอบไม่ว่าจะเป็นในช่วงระยะเวลาวัวแพงหรือวัวถูกนะครับ ก็จะเท่ากันนะครับ อยู่ที่ประมาณ 4-5,000 บาท ต้นทุนก้อนใหญ่ที่สุดสัดส่วนที่มากที่สุดของการเลี้ยงวัวขุนก็คือการไปซื้อวัวโครงวัวซากมาเข้าขุนนี่แหละครับ ก่อนโควิดระบาดนะครับ วัวที่เป็นที่นิยมเลี้ยงขุนนะครับสำหรับตลาดในประเทศเป็นวัวเนื้อแดงนะครับก็จะเป็นวัวเพศเมียนะครับ เขาก็จะซื้อเพศเมียที่มีสเปคมีส่วนสูงประมาณสัก 130-140 เซนติเมตรนะครับเป็นวัวลูกผสมบรามันนะครับก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ 20,000 กลางๆถึง 20,000 ปลายๆนะครับ 25,000 ถึง 27,000 นะครับก็เอามาเลี้ยงขุนนะครับ หมดค่าอาหารค่าฟางนะครับอยู่ที่ 5-6,000 บาทรวมค่ายาด้วยนะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะเอาไปขายให้กับเขียงนะครับเชือดเข้าเขียงเนี่ยก็อยู่ที่ราคาตัวประมาณสัก 30,000 ปลายๆนะครับก็จะได้กำไรอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณ 4-5,000 บาทนะครับ ในขณะที่วัวโครงตัวผู้นะครับ ส่วนสูงประมาณสัก 135-145 นี่นะครับน้ำหนักประมาณ 300-350 กิโลกรัมเนี่ยก็ราคาซื้อขายจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 35,000 นะครับไม่เกิน 35,000 นะครับแต่ส่วนใหญ่ประมาณ 30,000 ถึง 32,000 นะครับ ก็เอาไปขุน 4 เดือนนะครับหมดค่าน้ำมันไปหมดค่าอาหารนะครับไปประมาณ 8,000 ถึง 1 บาทถึง 10,000 บาทนะครับค่าอาหารค่าฟางค่ายารวมกันนะครับ ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาทนะครับก็รวมต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 40,000 กลางๆนะครับแล้วก็ขายได้อยู่ที่ประมาณ 50,000 ต้นๆนะครับ ก็กำไรก็เท่ากันนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 5,000 ถึง 6,000 บาทต่อตัวนะครับ แต่ในขณะที่ราคาของวัวโครงวัวซากนะครับถูกแสนถูกอย่างเช่นในปัจจุบันนี้ครับ จากที่เคยซื้อตัวละ 20,000 ปลายถึง 30,000 นะครับก็สามารถหาซื้อได้ในราคา ลอดหมื่นหรืออย่างมากก็ไม่เกิน 15,000 นะครับหมื่นกลางๆนะครับ ต้นทุนค่าอาหารก็ยังเท่าๆเดิมนะครับ กำไรก็ยังเท่าๆเดิมคือเฉลี่ยต่อตัวนะครับอยู่ที่ประมาณ 4-5,000 บาทนะครับแต่ เงินทุนเท่ากันเนี่ยเราสามารถซื้อตัวได้มากขึ้นนะครับซื้อวัวได้หลายตัวมากขึ้น ก็ทำให้กำไรต่อตัวเนี่ยคูณเข้าไปนะครับก็เป็น 2-3 เท่านะครับ จะสังเกตว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับ เกษตรกรผู้ขุนวัวเนี่ยเป็นช่วงที่ทำกำไรได้อย่างดีนะครับ ในทุกวิกฤตย่อมจะมีโอกาสสำหรับผู้ที่มองหาเสมอนะครับ แน่นอนว่า ทุกการแข่งขันทุกอุตสาหกรรมทุกธุรกิจนะครับมีผู้ชนะก็ย่อมจะมีผู้แพ้นะครับในกรณีของอุตสาหกรรมเนื้อวัวนะครับผู้แพ้ในตอนนี้ก็คือผู้ที่เลี้ยงวัวต้นน้ำนั่นเอง แต่ผู้แพ้ในเกมนี้ก็ไม่ได้ถูกบังคับให้แพ้นะครับเลือกที่จะแพ้เองนะครับ ไม่มีใครบังคับไม่มีกฎหมายข้อไหนห้ามไม่ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับเลี้ยงแม่พันธุ์ผลิตลูกเนี่ย เอาวัวแม่พันธุ์ตัวเองเอาลูกวัวตัวเองที่มันผอมๆนี่นะครับมาขุนให้อ้วนแล้วก็เอาไปขายที่ตลาดนะครับไม่มีใครห้ามเลยนะครับ ถึงแม้ว่าหลายท่านอาจจะต้องขาดทุนก็ต้องยอมนะครับ หลายท่านเนี่ยซื้อวัวแม่พันธุ์มาในราคาแพงมากนะครับ แล้วเมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันถึงแม้ว่าจะเป็นวัวอ้วนแล้วก็ตามเนี่ยก็ยังไม่เท่ากับราคาที่ซื้อมาตอนนั้นนะครับ อันนี้เราก็ต้องทำใจยอมรับการขาดทุนนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราได้เปลี่ยนตัวนะครับ ได้ปรับต้นทุนให้เป็นปัจจุบันแล้วเนี่ยเราก็จะค่อยๆสะสมกำไรจนชดเชยในส่วนที่เราขาดทุนได้นะครับ การเลี้ยงวัวเป็นธุรกิจนะครับ จะต้องรู้จักการขายนะครับ รู้จักเพิ่มมูลค่าวัวของตัวเองนะครับ แล้วก็จะต้องยอมรับการขาดทุน แล้วก็มองหาโอกาสในการทำกำไรในโอกาสต่อไปนะครับ ใครที่เลี้ยงวัวแล้ว ไม่อยากขายนะครับ ก็ไม่ต้องบ่นเรื่องราคานะครับ ก็เลี้ยงต่อไปนะครับ เลี้ยงอย่างมีความสุขนะครับ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดไม่ต้องสับสนเรื่องราคานะครับ เราตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงออกไปเพราะว่าการเลี้ยงวัวก็เป็นความสุขของเราแล้วนะครับ ส่วนใครที่เลี้ยงเพื่อต้องการสร้างรายได้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ต้องปรับตัว โอกาสมีให้พวกเราเสมอนะครับ ตั้งแต่สิ้นปี 68 เริ่มต้นปี 69 นะครับ ผมก็ได้ข่าวว่าตอนนี้ประชากรวัวในประเทศไทยเริ่มลดลงแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่จากช่อง YouTube ที่ไปถ่ายตามตลาดนัด แล้วก็ไปพาดหัวข่าวว่าวัวจะขาดตลาด ไปพาดหัวคลิปว่าวัวจะพุ่งวัวราคาพุ่งวัวขาดตลาดแล้ววัวหมดตลาดนะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ จากปี 67-68 นะครับวัวไทยเนี่ยมีประชากรเกือบ 10 ล้านตัวนะครับ ประมาณ9ล้าน9แสนตัวนะครับ แต่พอมา สิ้นปี 68 เริ่มปี 69 นะครับ ประชากรก็จะลดเหลือประมาณสัก9ล้าน6 9ล้าน7แสนตัวนะครับ ก็ถือว่าลดลงไปประมาณสัก3แสนตัวนะครับ การลดลงในระดับนี้นะครับ ณ วันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อราคาอย่างมีนัยสำคัญนะครับ เพราะว่าประชากรวัวในบ้านเรานั้นก็ยังมีอยู่มากนะครับ การหมุนเวียนการค้าขายการใช้วัว ในประเทศของเรานะครับ รวมทั้งใช้ในประเทศแล้วก็ส่งออกนะครับ แล้วก็นำเข้าด้วยนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ2ล้านตัวต่อปีนะครับ ก็แยกเป็นบริโภคในประเทศที่เป็นวัวเนื้อแดงนะครับ ที่ว่าเลี้ยงแล้วก็เชือดกันเองเนี่ย ประมาณเดือนละ 100,000 ตัวนะครับ ปีหนึ่งก็ประมาณ1ล้าน2แสนตัวนะครับ หรือว่าเต็มที่ก็1ล้าน5แสนตัวนะครับ แล้วก็ส่งออกเนี่ยครับในสถานะที่ว่าเป็นวัวมีชีวิตนะครับ ก็ประมาณ ปีละ 300,000 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีนำเข้าเนื้อโคนะครับ ประมาณไม่น้อยกว่าปีละ 50,000 ตัน หรือถ้านับเป็นตัวที่เป็นตัวนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 200,000 ตัวนะครับ รวมเป็นตัวเลขกลมๆ ก็การใช้งานวัวในประเทศของเรานะครับ ประมาณสัก 2 ล้านตัว ถ้าเราต้องการใช้วัวนะครับ ปีละ 2 ล้านตัวเนี่ยประชากรวัวที่เหมาะสมภายในประเทศของเรานะครับ ก็ควรจะมีประมาณสัก 7 ล้านตัวนะครับ ใน 7 ล้านตัวเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแม่พันธุ์3ล้านตัวนะครับ แล้วก็ลูกวัวนะครับ อายุไม่เกิน 1 ปีเนี่ยก็ อีก 2 ล้านตัว แล้วก็อายุไม่เกิน 2 ปีนี่นะครับอีก 2 ล้านตัวนะครับ และหลังจากครบ 2 ปีแล้วเราก็จะมีการขุนทำเนื้อทำอะไรไปเรียบร้อยนะก็คือ 2 ล้านตัวที่เราใช้ในแต่ละปีนี้แหละครับ แต่ในปัจจุบันนี้เรายังมีประชากรวัวเกินกว่าความสามารถในการใช้วัวของเรานะครับ อยู่ที่ประมาณ2 ล้าน5แสน2ล้าน6แสนตัวนะครับ วิธีการลดประชากรวัวที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ ก็คือการลด ประชากร วัวแม่พันธุ์นะครับ ก็คือการคุมกำเนิดนั่นเองนะครับ โดยการอันดับแรกนะครับ ถ้าวัวแม่พันธุ์ที่มีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์นะครับ หรือว่าอาจจะมีอายุมากเกินไปนะครับ ก็เอามาขุนทำเนื้อนะครับ ส่วนแม่พันธุ์ในกลุ่มที่ยังมีศักยภาพอยู่นะครับ ก็อนุญาตให้ส่งออกเป็นวัวพันธุ์ไปนะครับ เมื่อประชากรวัวแม่พันธุ์ลดลงนะครับ อัตราการเกิดใหม่ก็จะลดลงตามไปด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าการบริโภคการใช้งานวัวในประเทศของเราเนี่ยจะไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ การส่งออกจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วยลดปริมาณวัวไปโดยปริยายนะครับ ผมคาดการณ์ว่าในปัจจุบันนี้นะครับประชากรวัวแม่พันธุ์ในประเทศไทยของเรานะครับ มีไม่น้อยกว่า 4 ล้านตัวนะครับ ถ้าเราสามารถลดลงไป 1 ล้านตัวนะครับ แน่นอนว่าวัวที่เกิดใหม่นี่นะครับ ก็จะลดลงไปด้วยอย่างน้อยก็ 500,000 ตัวนะครับ ภายใน 2-3 ปีเนี่ยเราจะสามารถลดประชากรวัวโดยรวมนะครับ ให้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 6-7 ล้านตัว ซึ่งมันก็จะเข้าสู่จุดสมดุลของความต้องการการใช้วัวของประเทศไทยของเรานะครับ เมื่อปริมาณ supply มันเพียงพอต่อ demand นะครับ มันสมดุลกับ demand นะครับ ราคาก็จะเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ แต่เรื่องราคาวัวเนี่ยก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะว่าประเทศไทยของเรานะครับ ยังมีปัญหาเรื่องโครงสร้างการผลิตเนื้ออยู่นะครับ วัวเนื้อแดงในประเทศไทยของเรานะครับ ปัจจุบันยังมีต้นทุนในการผลิตที่สูงกว่านะครับ คู่แข่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียหรืออินเดียนะครับ และตามข้อตกลงเขตการค้าเสรีนะครับ ระหว่างไทยออสเตรเลียนะครับ ต่อไปนี้เนี่ย เนื้อวัวที่จะนำเข้าในประเทศไทยนี่นะครับ จะไม่มีภาษีนำเข้าแล้วนะครับ ในอนาคตจะมีการนำเข้าวัวมามากขึ้นนะครับ ดังจะเห็นได้จากงานเปิดตัวโคดำของ YZ Farm นะครับ มีผู้ประกอบการนำเข้าเนื้อวัวนะครับ ได้ขึ้นไปให้ความรู้ให้ทัศนคติ บนเวทีนะครับ ได้กล่าวเอาไว้ว่าวัวไทยเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของ supply นะครับ แต่เกษตรกรส่วนมากนะครับ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยในบ้านเราเนี่ยเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ตระหนักถึง ความท้าทายในข้อนี้เลย ผมเชื่อว่าภาครัฐเนี่ยเขาได้เล็งเห็นถึงความท้าทายเหล่านี้นะครับ และเขาก็ได้มีมาตรการวางแผนความช่วยเหลือเอาไว้หลายอย่างนะครับ เพียงแต่ว่าเกษตรกรบ้านเราเองนี่แหละครับที่ไม่ยอมปรับตัวนะครับ หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ต้นทุนในการเลี้ยงวัวของเราแพงนะครับในการผลิตเนื้อเนี่ยแพงเพราะว่าสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ซากต่ำนะครับวัวลูกผสมบราหมันเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ซากต่ำนะครับวิธีแก้ไขง่ายนิดเดียวนะครับเอาน้ำเชื้อชาโรเล่มาใส่นะครับลูกออกมาก็จะเป็นวัวกำแพงแสนนะครับซึ่งมีเปอร์เซ็นต์ซากดีกว่าวัวลูกผสมบราหมันธรรมดาเนี่ยเกือบ 10% นะครับ วัวลูกผสมบราหมันกับวัวลูกผสมชาโรเล่นะครับที่น้ำหนักประมาณ500กิโลกรัมเท่าๆกันนี่นะครับเมื่อแปรสภาพเป็นเนื้อแล้วเนี่ยวัวลูกผสมชาโรเล่หรือว่าวัวลูกผสมกำแพงแสนเนี่ยนะครับจะมีเนื้อมากกว่าวัวลูกผสมบราหมันถึง 5-60 กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับและเมื่อเปรียบเทียบถึงต้นทุนแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าต้นทุนเนี่ยแตกต่างกันถึง 25-30% เลยทีเดียว หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอจากวันนี้ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ